อนุบาลน้องหญิงก้าวไกล โดดเด่นในผลงานและความดี มีเกียรติยศและมีศักดิ์ศรี กับรางวัลพระราชทานให้มา พัฒนา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภักษาจันทร์ ชื่อเล่นชื่อฟ้าใสค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญนัดดา บุญอาวุธ ชื่อเล่นชื่อไอริสค่ะ
โรงเรียนอนุบาลน้องหญิงตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งแปดทับหนึ่ง บ้านทุ่งปริญญา ตำบลคุลุ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก
โรงเรียนอนุบาลน้องหญิง ได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนได้รับแต่งตั้งเป็นศูนย์ศึกษาและพัฒนาโรงเรียนส่งเสริมการคิดระดับภูมิภาคสูงที่สองของประเทศ
ปรัชญาของโรงเรียน พัฒนาการเด่น เน้นคุณธรรม นำเอกลักษณ์ไทย ก้าวไกลกับเทคโนโลยี มีชีวีที่พอเพียง
เอกลักษณ์ของโรงเรียน สะอาดเป็นเลิศ เชิดชูความเป็นไทย
อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทงามอย่างไทย ใฝ่เรียนใฝ่รู้ เคียงคู่คุณธรรม
สีประจำโรงเรียน สีแดง และสีน้ำเงิน สีแดง หมายถึงชาติ สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ
โรงเรียนอนุบาลน้องหญิง มีนางธนพันธ์แก้วจันดี เป็นผู้รับใบอนุญาต นายบำรุงแก้วจันดี เป็นผู้จัดการ และนางสาวพัชราทุมนัน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยฝ่ายบริหารและคณะครูทุกท่าน พร้อมมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้ถึงขีดสุดของศักยภาพ มีความคิดที่ดีอย่างสร้างสรรค์ และยั่งยืนบนพื้นฐานความเป็นวิถีพุทธวิถีไทย บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เราพร้อมที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ทัดเทียมกับเด็กในชุมชนเมือง เรามีความเชื่อว่าการศึกษาที่มีคุณภาพ ย่อมเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงของการพัฒนาทรัพยากรบุคคล อันจะเป็นแรงกำลังหลักในการพัฒนาประเทศ โรงเรียนอนุบาลน้องหญิง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก ระดับชั้นอนุบาลได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบ ระดับประถมศึกษาจัดการเรียนการสอนตามแนวทางโรงเรียนส่งเสริมการคิด Thinking School ตามกรอบหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดังนี้ จัดประสบการณ์เรียนรู้น้องหญิงโมเดล โดยใช้กระบวนการ High Scope ในระดับชั้นอนุบาล เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำอย่างมีชีวิตชีวา ให้เด็กได้เรียนรู้จากสื่ออุปกรณ์และของเล่นที่หลากหลาย โดยผ่านกระบวนการที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ สามขั้นตอนหลัก คือ Plan นักเรียนจะเป็นผู้กำหนดเป้าหมาย ฝึกการตัดสินใจ เลือกทำกิจกรรมที่ตนเองสนใจอย่างมีแบบแผน Do นักเรียนจะลงมือปฏิบัติกิจกรรมตามที่วางแผนไว้ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เคารพการตัดสินใจของตนเอง และใช้ความคิดฝึกแก้ไขปัญหา Review นักเรียนจะได้พัฒนากระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ พัฒนาทักษะภาษาและการสื่อสารจากการแบ่งปันประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ โดยการนำเสนอผลงานและการถามตอบจากเพื่อนในห้องเรียน หลักสูตร บี อี เอส แอล Bilingual English Second Language ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่สาม เป็นการสอนภาษาอังกฤษที่มุ่งพัฒนาทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียนตามมาตรฐานสากล โดยเรียนผ่านกิจกรรมและนวัตกรรมของครูไทย เพื่อครูไทย ใช้กระบวนการสอนในลักษณะเน้นย้ำซ้ำทวน เพื่อเตรียมความพร้อมในด้านทักษะภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข เสริมกิจกรรมเสริมทักษะด้านคณิตศาสตร์ การจัดการเรียนรู้ออริโก ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่สี่ กิจกรรมเสริมทักษะด้านคณิตศาสตร์ Brain Balancing ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมเสริมทักษะภาษาต่างประเทศ การจัดการเรียนรู้ Brain Cloud ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมเสริมทักษะภาษาต่างประเทศ การจัดการเรียนรู้ บี เอ็น โอ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมเสริมทักษะด้านดนตรี สาม พี ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมการเรียนการสอนแมทวิช ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมการเรียนการสอน Learn Education วิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก กิจกรรมการเรียนการสอน เจ็ด อุปนิสัย สร้างภาวะผู้นำในตนเอง ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก น้องหญิงอะคาเดมี่ และมีห้องปฏิบัติการที่พร้อมต่อการเรียนรู้ ดังนี้ ศูนย์เสริมศักยภาพเด็กประถมวัย Kiddie Intelligence Center ซึ่งมีกระบวนการเรียนรู้ประกอบด้วย ห้า สถานีการเรียนรู้ดังนี้ สถานีที่ หนึ่ง ขบวนรถไฟรักการอ่าน สถานีที่ สอง ขยับร่างกาย สถานีที่ สาม หก คิวอัพ พัฒนาสมอง สถานีที่ สี่ สนุกคิดวิทย์ สถานีที่ ห้า Art and Craft ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องเรียน speed reading ห้องเรียน coding การพัฒนาด้านครูและบุคลากร ครูและบุคลากรได้รับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ ทันสมัยต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน อีกทั้งได้นำความรู้ที่ได้ มาพัฒนาและส่งเสริมตามศักยภาพของผู้เรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมากมาย คุณครูอธิษฐานสิงห์ศรีทา คุณครูวราพรพิมราช คุณครูวาสนาสิงห์ยะเมือง ได้รับคัดเลือกให้เป็น Master Teacher Award จากสถาบัน Origo Education Thailand ซึ่งคุณครูที่ได้คัดเลือกให้เป็น Master Teacher Award ต้องนิเทศการสอนคณิตศาสตร์ Origo ของคุณครู ตามโรงเรียนที่ทางสถาบันกำหนด เช่น โรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียน โรงเรียน Prince Royal วิทยาลัย โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย โรงเรียนพหฤทัยนนทบุรี โรงเรียนมินเดอร์ศึกษาพัฒนาการ โรงเรียนมันจาคริสเตียน โรงเรียนกาบแก้วบัวบาน รางวัลครูดีศรีน้องหญิง คุณครูผกาพันธ์ประสานจิต คุณครูอุบลวรรณพลสวัสดิ์ คุณครูศิวเนตรการกล้า คุณครูบุญยิสาเจริญรอย คุณครูอธิษฐานสิงห์ศรีทา ซึ่งได้รับค่าตอบแทนเทียบเท่ากับวิทยฐานะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับคุณครู โรงเรียนอนุบาลน้องหญิง เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง เป็นสังคมอุดมปัญญา จะเห็นได้จากความสำเร็จของนักเรียน จากรุ่นสู่รุ่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของผู้บริหาร คณะครูบุคลากร บุคลากรอนุบาลน้องหญิงทุกคน ต่างมุ่งมั่นทุ่มเท นำไปสู่การพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนต่อไป
ขอบคุณค่ะ